โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำไกด์สายฟรีการเล่น Seven Knights Re:Birth นะครับ โดยอย่างอื่นก่อนอื่นเลยคือ ผมจะบอกว่าผมเล่นเป็นสายฟรีนะไอดีนี้เล่นมาสักพักแหละ 3-4 วัน แพ็คผมก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะ ก็ผมลงมาเป็นภาษาไทยด้วย ก็จากที่ทุกคนเห็นครับ ก็ ทุกอย่างไม่เติมเลย ไม่เติมเลยแม้แต่แพ็คเดียวนะ แล้วก็ รูบี้วันนี้ผมซื้อไปแล้วกล่อง 50 ก็มาคำนวณความคุ้มค่าของสายฟรีนะครับ โดยที่เพชรผมที่ตั้งต้นที่ 6,690 ก็โอเคก่อนแล้วกัน อยากได้เห็นชัดๆนะ โอเคครับ โดยที่ผมจะคำนวณเพชรฟาร์มของสายฟรีให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเลยครับมาที่ช่องแรกในการที่ผมคำนวณนะ ก็คือผมใช้จากด่านที่ผมอยู่ แล้วก็ที่ผมลองคำนวณตามไม่ชัวร์ว่าจะเป๊ะขนาดไหนที่ได้ไป ID ของแต่ละคนนะ นี่เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ก็กุญแจฟรีนะ ทุกคนจะได้อยู่ที่ประมาณ 340สำหรับสายฟรีนะครับ ก็มาดูการคำนวณกันก่อนคือจากรายวันนะครับ 60 ถามว่ารายวันอยู่ตรงไหนเอ่ย ก็คืออยู่ตรง mission นะครับ ก็คือรางวัล mission ตรงนี้จะได้ตรงนี้ 40 แล้วก็ตรงนี้ 20 นะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นของกิล แล้วที่กิลเนี่ย จะอยู่ตรงกล่องนี้นะ ผมเช็คชื่อไปแหละ ก็มาเช็คดูรางวัลได้ ผมตีซะว่าของผมได้กิลนี้อยู่ ผมอยู่ได้ 60 เช็คชื่อ 25 คนได้ 60 กุญแจต่อวันนะ ก็เลยมาอยู่ในช่องนี้ โอเค ต่อไปร้านกิล ในร้านกิลนะครับ ในร้านกิลผมแลกไปแล้วเยอะมาก วันแรกไปเมื่อวาน แต่ว่ามันแลกสุดๆได้ 7 รอบ ผมก็ตีซะว่าทุกคนน่าจะแลกวันละครั้ง ก็ใช้ 50 ก็จะได้ 60 กุญแจ ต่อมาจากแจกนะครับ จากแจกคือตรงนี้ คือกล่องจดหมายนะ กล่องจดหมายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันแจกไป 100 แล้วก็แจกอันนี้อีก 100 ซึ่งผมไม่นับนะ เพราะบางทีมันก็ไม่ได้แจกเป็น 100 บางทีก็อาจจะแจกเป็น 120 เหมือนวันที่ 18 ที่มันแจกออกมานะฮะ ผมเลยตีคร่าวๆเนี่ยวันที่ 18 มันก็แจกอีก 100 ผมก็เลยตีคร่าวๆว่าแจกวันละ 100 เพราะว่าวันที่ 17 ผมได้นี่เป็น 100 ไม่ได้แลกของรางวัล ก็เลยตีซะว่าทุกคนได้แน่ๆคือวันละ100ต่อมาเป็นร้านค้าเพื่อน ร้านค้าเพื่อนก็คือเราส่งค่าเกียรติยศตรงนี้ เราแลกเปลี่ยนกันทั้งหมดเลย ส่งกันทุกวันพยายามหาเพื่อนให้ได้30คนแต่ผม ไม่ครบก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ตรงนี้ก็แยกได้วันละ1ครั้ง ก็คือในผมแลกไปแล้ว2เดี๋ยววันนี้ค่อยแลก ก็ตีประมาณมันแลกได้สูงสุด7ครั้งเหมือนกับราคากิวเลย ก็ผมก็ตีว่าแลกวันละครั้งแล้วกันจะได้คำนวณง่ายๆก็เลยรวมกันเป็นที่340นะ แล้วต่อมารอบกุญแจ สำหรับสายฟรีนะผมไม่ได้เอาไปคิดคำนวณตรงข้างบนนี้นะแต่ว่าใครจะเอาไปคำนวณก็แล้วแต่แต่ว่า ผมขอไม่นับรวมไปก่อน ก็คือ1ชิ้นเนี่ย2นาที ในการได้กุญแจ1ชิ้นนะถามว่าหาคำนวณได้ยังไงก็คือ ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ มัน ผมลอง มันไม่เชิงว่าผมจับเวลาหรอกแต่แค่ว่า ตอนที่ผมดูอ่ะเนี่ยเหลืออีกประมาณ8วิเดี๋ยวผม รออีกสักพักดูก็ได้ว่า2นาทีจริงหรือเปล่า ได้ เห็นไหมมันจะใช้เวลาประมาณ2นาทีนะ ก็เลยเนี่ยแหละ1ชิ้น1ชิ้นต่อ2นาทีนะก็คือแล้วผมก็คำนวณเป็น1ชั่วโมงจะได้30ชิ้น ส่วนสายฟรี ก็ได้แค่นั้นแหละครับส่วนสายเติม มันจะเปลี่ยนตรงนี้เขาบอกว่าจะลดเวลากุญแจ60วินาทีก็คือจะกลายเป็น1ชิ้นต่อ1นาทีนะผมก็คำนวณไว้ให้แล้ว ก็รวมกันเป็นครับ1ชั่วโมงสายฟรีจะได้อยู่ที่5รอบนะ30กุญแจ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งเต็มๆก็120กุญแจเอ้ย120รอบได้720กุญแจ ส่วนสายเติมก็2เท่าก็240นะ240รอบผมจะแปลงเป็นรอบเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายกว่าการเป็นกุญแจ โอเคครับก็มาถึงการคำนวณของ รายวันแล้วนะจากที่ผมบอกไปว่าผมจะไม่เอาตรงช่องนี้มาคำนวณเนาะ ก็เป็นฟาร์มรายวันก็กุญแจแจกฟรีก็คือเอาตรงช่องกุญแจฟรีล้วนๆอย่างเดียวมาคำนวณนะครับ แล้วก็ราคา พวกกล่องกุญแจที่เราจะซื้อนะครับของสายฟรีผมแนะนำซื้อแค่50นะครับเดี๋ยวจะมีสาเหตุว่าเพราะอะไร ก็คือ กุญแจจะได้อยู่ที่600กุญแจผมจะไม่นับกล่องฟรี1กล่องแรกนะหรือว่าจริงๆจะนับก็ได้ก็จะกลายเป็น400 400พอดี แต่ผมจะไม่เอามาคำนวณกันจะได้เห็นภาพ ประมาณนี้ เพราะเผื่อบางคนจะเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นเช่นพวกลงดันเจี้ยนประจำวันแล้วก็ ลงฟาร์มอุปกรณ์นะผมก็เลยจะยังไม่นับในสมการนี้ โดยที่นะครับ กุญแจทั้งหมดเราจะได้อยู่ที่940ก็คือจากกล่องก็คือมี60กุญแจได้ซื้อมาได้10กล่องก็จะได้600แล้วก็บวกจากตั้งต้นอยู่ที่340กุญแจนะครับ ลิ้นพันก่อน ก็ รวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่940จากกล่องที่ได้ที่ซื้อกล่องละ50แล้วก็กุญแจฟรีที่340นะครับ ก็ ถามว่า รอบตรงนี้คืออะไรนะครับก็คือ กุญแจที่ใช้นะครับก็คือ6กุญแจ ฟาร์มจากกุญแจทั้งหมดก็คือ940ก็อยู่ที่550 156รอบนะครับ นะเดี๋ยวจะสื่อลงมาแล้ว โอเค ประมาณนี้ แล้วค่อยไปปรับสี แต่เอาประมาณนี้คร่าวๆก่อนก็คือ หลังจากที่ผมใช้กุญแจครับก็คือกุญแจต่อรอบก็คือ ใช้6กุญแจนะครับ ก็รอบก็คือเอาตัวค่านี้ครับไปหาร กับค่านี้ กับค่าของกุญแจก็อยู่ที่556รอบ เศษทั้งหมดผมปัดทิ้งเพราะว่า มันจะไม่ถึงครบ1กุญแจหรือครบ1รอบนะครับก็จะอยู่ที่ปัดอยู่ที่156รอบ โดยรอบหนึ่งครับก็ ใช้13รอบเต็มก็คือ ถามว่าหามาจากไหนนะครับก็คือจากตรงนี้ครับ อยู่อีกหนึ่งตารางของผมที่ผมเอาขึ้นมาก็คือของ EXP นะครับ ย่อลงมาเนี่ย ก็คือยิ่งใครดันด่านได้สูงนะครับก็จะได้ XP ที่มากก็คือดูตรงช่องแรกนะครับ ก็สามารถแคปไปดูได้นะหรือว่า คร่าวๆก็จากที่ทุกคนฟาร์มนะครับก็คือตอนนี้ผมอยู่ในชั้นที่8นะครับก็จะได้ EXP ที่970ก็คือ จะได้ผมใช้เวลารอบประมาณ13รอบ ก็คือผมเป็นสายฟรีก็จะดูช่องนี้นะครับส่วน สายฟรีจะให้ดูตรง3ช่องนี้นะครับก็คือ BCD ส่วนสายเติม EXP ที่เป็นแพ็ค นี้ครับ249 บาทเป็นเงินไทยนะครับก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้น10หน่วยครับ ดอกเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้อุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะ ก็จะมาดูตรงช่อง EFG นะอยู่ตรงช่องนี้แต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีก็ผมจะมาคำนวณตรงช่องนี้ก็คือผมใช้13รอบนะครับ ก็เลยมาเป็นอยู่ตรงนี้ครับเอา13รอบนะครับไปหารกับ156นะก็คือตรงช่องนี้ คือผมใช้ตรงช่องที่เป็นปัดเศษเพราะว่า มันจะคำนวณได้มันจะปัดและทุกคนเห็นภาพมากกว่าก็คือ มันจะเหลือเศษอีกนิดนึงนะครับมันจะได้เกินมานิดนึงแต่ก็ พอปัดมาแล้วจะเหลือ12รอบ โอเค ก็คือทั้งหมดกุญแจทั้งหมดที่เราได้นะครับไอ้940กุญแจเนี่ยจะเล่นฟาร์มทั้งหมดได้ฟาร์มได้ทั้งหมด12รอบ12ครั้งก็คือนะครับ1ครั้งเราจะใช้เด็กฟาร์ม4ตัว ก็คือเด็กจะเต็มประมาณ40กว่าตัวก็48ตัว ใช่ประมาณ48ถึง50ตัวแล้วแต่ ID คนนะครับ ก็ตีง่ายคือ50บวกบวกแล้วกันแต่ว่า เอาประมาณนี้ไปก่อน <coughs> ผมก็ไม่ได้คำนวณเป๊ะเพราะแต่ละ ID ก็ไม่เหมือนกันบางคนก็มีตัวเด็กที่ฟาร์มดองเอาไว้ครั้งที่แล้วไม่ตันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอมาแต่ละตัวเนี่ยครับแต่ละรอบเนี่ยผมตีกลมๆก็คือ ตัวละ20เพชรนะครับใช้4ตัว ก็คือ1รอบเนี่ยเราจะได้ประมาณ80เม็ด ซึ่ง พอเราเอามาคำนวณคือเอา80เม็ดนะครับไปคูณกับ12รอบ12ครั้ง ที่เราทำก็จะได้อยู่ที่964เม็ด นี่คือเพชรที่สายฟรีได้ต่อ1วันนะครับ ส่วนกำไรก็คือ464ต่อ1วัน เพราะว่าเราต้องเอา960นะครับอันนี้ผมมันเป็น960ประมาณนี้ ประมาณ960บวกบวก หรือก็คือถ้าได้กำไรคือ460ก็เกือบเท่าหนึ่งของการฟาร์ม เพชรนะครับก็จากการที่คำนวณก็คือจริง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองเช็คดูไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังโอเค นี่ผมจะ เนี่ยฮะผมได้รอบก็คือเนี่ยทุกคนสามารถมาเช็คดูตรงนี้ได้ว่า อัศวินที่พัฒนาเนี่ยครับเสร็จไปกี่ตัวก็ลองคำนวณได้ แต่ว่าผมอันนี้มันเป็นแค่คำนวณคร่าวๆแล้วก็ นี่ครับเพชรอยู่ตรงนี้แล้วก็ผมเหลือกล่องอีกเท่าไหร่ อีก2กล่อง ให้ทุกคนเห็น ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ เพราะจะเหลืออีก2กล่องในกล่องฟรีรอบหนึ่งแล้วก็ผมมี กุญแจที่ติดตัวอยู่1กล่อง ก็จะใช้อันนี้ไป แล้วก็เคลียร์ วิธีการฟาร์มก็สามารถดูหลายๆช่องได้นะก็ไม่ได้ต่างกันมากทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเลยก็ กดอย่างนี้แล้วก็ใครมีเจฟก็ใช้เจฟมีเบลิก้าก็ใช้เบลิก้าได้ แล้วก็วิธีการเรียงก็ ผมใช้ประมาณนี้ครับแล้วก็เรียงระดับจากสูง เพราะผมจะเอาฟาร์มนั่นก็ skill ก็ไม่ได้ตั้งอะไรก็เหมือนทุกๆช่องนะไม่ได้ต่างกันเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกันเนาะ ส่วนรอบนี้ผมจะไม่เอากุญแจเติมก็เอาแค่นี้พอเพราะผมเติมมาแล้ว ก็จะปล่อยฟาร์มไป ก็ในระหว่างนี้ก็นะครับ ก็จะมาอยู่ที่คร่าวๆก็จะประมาณนะครับประมาณ960ต่อคน แต่ที่ผมวันนี้ที่ทุกคนเห็นว่าเอ้ยผม ดูแบบได้น้อยจังเพราะว่ากุญแจผมซื้อไปแล้วหลายๆวันเมื่อวานผมฟาร์มกระหน่ำไป แล้วก็ กดกล่อง80อันกดกล่อง80เดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีหนึ่งก็คือสรุปตรงนี้ก่อนคือสายฟรีนะครับถ้าซื้อกุญแจหรือทำอะไรอย่างที่ผมคำนวณมา370จะได้เป็นการันตีแน่คืออย่างต่ำคือ400บวกบวกแน่นอน ก็ ถ้าจะมาสรุปกัน1เดือนนะครับ ก็1เดือนจะผมตีกลมๆประมาณ30วัน ก็ คุณจะได้กำไรเพชรอยู่ที่460เนาะ30วันก็460ครับ460คูณเนี่ย30มันก็จะได้เพชรอยู่ที่กำไรที่ 13,800 เพชรต่อเดือนนะครับ อย่างขั้นต่ำนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีแจกเกมก็จะมีแจกกล่องกุญแจ แจกนู่นแจกนี่ไหนจะมีพวกกล่อง quest อะไรอีกนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะมีตรงกิจกรรมที่เนี่ยครับวน loop อย่างนี้อีก70เม็ด70กุญแจกล่องอีก1กล่องอีก2อะไรเงี้ยครับผมก็จะไม่นับมา ในสมการครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนใน Battle Pass ของบางคนก็ยังไม่ได้รับกุญแจอีก30อะไรเงี้ยครับ หรือจะเป็นพวกกิจกรรมที่เกมก็จะมีแจกกล่องอีกเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเคลียร์ raid ได้ถึงระดับอะไรเงี้ยก็ผมก็จะไม่นับนะแล้วก็พวกกล่องนี้ก็จะไม่นับหมดเลยก็คือง่ายๆคือสายฟรีคือ ขั้นต่ำก็ประมาณนี้อย่างแน่นอน คุณก็จะได้เพชรอยู่ที่ 13,800 เพชรขั้นต่ำอย่างแน่นอนต่อ1เดือนนะครับ อันนี้คือสายฟรี นะ ส่วนคนที่เป็นทำไมผมถึงไม่แนะนำให้สายฟรีซื้อกล่อง80นะครับมันมีสาเหตุครับ อย่างเช่นว่าเราซื้อ เราต้องจำตรงนี้ก่อนครับไอ้460ต่อวัน คือมันจริงๆมันสามารถเอาพวกนี้มาคำนวณได้ครับแต่แค่ว่าคุณจะได้ ยิ่งทำก็จะได้ยิ่งกำไรน้อยลง อย่างที่เห็นได้ชัดคือ80เพชรไอ้กล่อง80นะครับผมจะซื้อสมมติว่าผมจะซื้อ10กล่อง ก็ สักครู่นะครับ ก็จะเอามารวม เพราะว่ามันจะซื้อได้สูงสุด30กล่องครับแล้วก็ ตามตรง290เมตรครับ แล้วก็เท่ากับตรงนี้ คือ อันนี้ ไม่ใช่ ลบ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เป็นตลอดก็ได้ครับ ก็อย่างที่คนเห็นนะครับคือผมสมมุติว่าผมซื้อตรงนี้10กล่องนะครับ ก็จะเสียไปประมาณ800เพชรครับ ก็จะใช้รวม 1,300 เนาะ แล้วก็พอเรามาคำนวณทุกอย่างตรงนี้ จากที่ดัน8ก็คือแทบไม่ได้ต่างครับ นะครับก็คือจะมาต่างคือตรงนี้เราจะดันได้เพิ่มจริงครับทรัพยากรได้เพิ่มทุกอย่างได้เพิ่มแต่ทุกคนถ้าจะเป็นสายฟรีที่ดองเพชรครับ ก็ตรง value กำไรตรงนี้ครับมันจะลดลงต่อให้บวกตรงนี้ไปเพิ่มก็ตาม ไอ้ตรงกล่อง80นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับ รอบตรงนี้สมมติว่า ทุกคนอยู่ในช่วงที่8ซึ่งจะลดเวลาลงมาเป็น12เนาะ อันนี้สำหรับสายเติมครับสายที่สามารถคอสหรือว่าจบลงที่อันเก่าได้นะอันนี้ผมคำนวณของสายเติมให้ ก็คือจะเป็น12รอบทุกคนก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นมาเป็น40นะครับ ส่วนถ้าเติมกัน max value จริงๆนะครับ30ก็จะใช้ได้สูงสุด30กล่อง ก็จะได้กำไรที่140เพชรนะครับก็คือ ง่ายๆคือถ้าสำหรับสายฟรีนะครับก็ให้หยุดตรงที่ ซื้อแค่50กล่องก็พอครับไม่งั้นควรจะเสียเพชรเกินเหตุไป แล้วก็สำหรับสายเติมก็ถ้าสมมติว่าไม่อยากทำก็มัน ไม่ค่อยคุ้มครับ กำไรสำหรับสายเติมที่จะทำแต่เพชรอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ครับ โอนจะได้เห็นชัดๆด้วยครับ ก็คือว่าสำหรับสายฟรีกับ เอาแบบสรุปทุกอย่างคือสรุปครับตอนนี้ สายฟรีนะครับผมแนะนำให้ซื้อแค่กล่อง50 10ครั้งพอครับ กล่อง50ใน10ครั้งจะอยู่ที่500เพชรนะครับ ทุกคนจะได้กำไรอย่างต่ำคือ460เพชร ส่วนสายเติมครับผมแนะนำให้ซื้อกล่อง80ไปด้วย สายฟรีจะซื้อไม่ได้ไม่ใช่ซื้อไม่ได้หรอกครับแต่มันจะไม่คุ้ม ไม่ใช่80 30นี่ครับสำหรับสายฟรีที่อยู่ด่าน8เหมือนผมนะครับ ก็ทุกคนก็จะขาดทุน ค่อนข้างขาดทุนนะครับ โอเคจะขาดทุนเล็กน้อย ใช่ไหม เอ๊ะคำนวณผิดหรือเปล่า อ๋อใช่ ก็จะขาดทุนอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเอาตรงพวกกุญแจรอบตรงนี้มาบวกก็จะได้กำไรนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ก็คือผมแนะนำว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอากุญแจพวกนี้ครับไปฟาร์มอุปกรณ์จะคุ้มค่ากว่านะครับ เดี๋ยวใครจะเอาแบ่งก็ได้ครับแล้วแต่ แต่ว่าก็แนะนำว่า ก็อันนี้คืออย่างที่ผมบอกว่าทุกคนจะได้ขั้นต่ำประมาณนี้แน่นอน แต่ว่า ก็ไม่ใช่ทุกคนจะเอาไปฟาร์มนะครับ แนะนำว่า ไม่ต้องซื้อนะครับสายฟรี ลองเพชรเนี่ย เพราะว่ายังไงเราต้องยอมรับก่อนว่าสายฟรีไม่มีทางชนะสายเติมแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บหอมรอมริบไปซื้อ ไว้ซื้ออย่างอื่นหรือว่าไปเก็บเพชรไว้สุ่มตัวอย่างอื่นจะดูดีกว่านะครับ อย่างเช่นไปรอตัวละคร อย่างเช่นแทโออะไรเงี้ยครับ ยอนฮีคาม่าพวกสี่จักรพรรดิตัวอื่นๆยังไม่มานะครับ ก็ไปสุ่มรอสุ่มตัวพวกนั้นน่าจะดีกว่า แต่ถ้าจะซื้อก็ผมก็ไม่ได้ว่าครับนี่คือเป็นแค่ไกด์แนะนำเฉยๆนะครับก็เป็นไกด์แนะนำเฉยๆครับว่าถ้าสายฟรีก็ต้องยอมรับก่อน ว่าอาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากขนาดนั้น แล้วก็สนใจเติมก็เติมได้ก็ จัดไปเลย คุ้มค่าแน่นอนถึงจะเป็นแค่140เพชรแต่ว่าพวกคุณจะเปลี่ยนวิธีการ หากุญแจเอาพวกกุญแจนี้มาใส่ก็คุ้มค่ามากกว่าครับ โอเคครับก็ มาอยู่ที่ตารางนี้กันขออีกสักรอบหนึ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับคนจะอยู่ที่ประมาณรอบนี้ครับ เท่าที่ผม ดูถามเพื่อนแล้วก็ดู YouTube Channel อะไรอื่นๆนะก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ สายฟรีก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 8 9 ก็พอมีให้เห็นครับถ้าดวงดีๆหน่อย 7 8 9 ประมาณนี้ จะอยู่ที่13 4ก็คือผมก็ตีค่าประมาณสัก13ส่วนสายเติมบางคนก็จะอยู่เนี่ยครับ9ถึง11ก็ประมาณนี้ครับ ก็สามารถแคปเอา EXP ไปคำนวณได้นะครับ หลังจากนั้น ก็ แล้วแต่นะครับ กุญแจพวกนี้ก็ จะสามารถเอามาคำนวณก็สามารถคำนวณเพิ่มได้ครับแต่ว่าผมแนะนำจริงๆว่าเอากุญแจส่วนต่างตรงนี้ครับไป ฟาร์มดันอุปกรณ์ดีกว่าเพื่อที่เราจะได้มาดันด่านได้ EXP มากขึ้นน่าจะดูดีกว่าครับตอนต้นเกม โอเคครับ ก็คลิปก็จะแบบคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครมาสงสัยก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ผมก็จะมาคำนวณหลายๆอย่างเท่าที่ผมคำนวณได้นะครับ มาให้ทุกคนได้ดู ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ